สวัสดีครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาชมนะครับ ของเก่านะโบราณสถานเนาะบ้านผมเนาะ <laughs> พี่น้อง อยู่ในนี้เพิ่นก็สิสะสมของเก่าไว้นะครับเนาะ ขวนนะครับเนาะ มีหลานะครับ มีขวนนะครับ ขวนพาไม้พาฟืนแต่เก่าเฮานะครับ2 นิ้ว3 นิ้วมีเบิดนะครับ อันนี้บ้านผมเอิ้นอีปิกนะครับเนาะ ใส่จนเบิด <laughs> นะครับ อันนี้จะเป็นอาโม่นะครับเนาะบดพวกข้าวต้มขนมนะครับ ใช้อันนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ใส่จังได้กับมุนนะครับหยอดเขาลงนี่แล้วก็มุนนะพี่น้อง <laughs> กระบดออกมานะครับ นี่จะเป็นลานะครับ พี่น้องบ่มีแล้วแต่ละบ้านตอนนี้ครับ เป็นบ่มีผู้ใส่แล้วนะครับคือมื้อนี้เนาะมีอยู่ยายหนึ่งนะครับเบิดบ้านเรานี่แหละ <laughs> มีผู้หนึ่งอยู่เฮ็ดอยู่นะครับเนาะ คือมื้อนี้เขาซื้อกันเบิดแล้วนะครับเนาะนี่ในนี้มีกระยงกระยังนะครับเนาะมีกระบมนะครับ นี่เพิ่นก็ไปเห็นนำผู้ใดเพิ่นก็ขอมานะครับ แต่ว่าของเก่านะครับ อันนี้คือกระบมซอยเขาเด้อพี่น้องเนาะนี่นะครับเรียงกันจะหลาย <laughs> ของดั้งเดิมนะครับ อันนี้นะนี่นะครับรวมอยู่นี่4-5อันนะครับเนาะพี่น้อง อันนี้จะสิเป็นเลื่อยนี่นะครับเลื่อยไม้แต่เก่าเป็นจังซี่นะครับเนาะหน้าตาเป็นจังซี่นะครับเด้อเลื่อยสองคนนะครับอันนี้เนาะแต่ก่อนผมก็เลื่อยนี่แหละเนาะเฮ็ดเรือนจนแล้วสองหลังสามหลังผมก็ได้เนาะ <laughs> นี่นะครับ กระบวมกระบวยนะครับนะกระบวยตักน้ำนะครับ ตักน้ำร้อนตักน้ำเย็นก็ได้นะครับเนาะนี่ใส่กะลามะพร้าวเฮ็ดนะพี่น้องอันนี้จะเป็นโฮงซอยยาสูบนะครับนะอันนี้ เป็นจังซี่นะครับไว้ยาสูบในยัดเข้าในนี้นะครับเนาะกับฝานนี่นะครับ เป็นโค้งนั่นแหละเป็นโฮงนั่นแหละเนาะบ้านเราเอิ้นเนาะ <laughs> ซอยยาสูบนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านผมในชื่อเอิ้นกระตำนะครับนะนี่อันนี้นะครับ นี่นะครับเอิ้นกระตำดักหนูนะครับนี่กับดักนั่นแหละนะครับกระหางนะครับนี่มีไล่เกาะนะครับเนาะหนูเขาลงทางแบบนี้นะผมก็ยกเป็นของเก่านะครับก็สิเฮ็ดไล่คัดไว้นะครับอยู่นี่เนาะก็เฮ็ดเชือกขึ้นมานี่ก็คัดโยงมาใส่นี่หนูเดี๋ยวลงไปหั่นมันจะเป็นกระแตนะครับวางของอยู่ในนี้เนาะมันก็สิลั่นก็ทับหนูนะครับเนาะหนูถึง ผู้เฒ่าเก่ากัด เสื่อกัดผ้ากัดหมอนกัดมุ้งอิหยังอยู่ในตู้ในหยังนะครับเนาะ ในบ้านเพิ่นจะใช้อันนี้นะครับเนาะ <laughs> ใช้อันนี้ดักนะครับเนาะ ถ้าลั่นก็คือทับตายนะครับเนาะ หนูนี่ตายเลยเนาะ ตายนะครับ หนูน้อยนะครับเนาะ หนูบ้านเฮาแหละ หนูสิงเนี่ยประมาณนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นอิ่วนะครับ นี่ อิ่ว คนสมัยใหม่ก็คือสิบ่เคยเห็นดอก ผมว่าเนาะ เด็กน้อยก็บ่จักซ้ำ หลานสาวผมมานำยังถามเลย <laughs> อันนี้คืออีหยังก็ยังว่าอยู่เนาะครับ อันนี้ใส่อิ่วแล้วก็ไปปั่นนะครับ ไปดีดนะครับเนาะ ดีดใส่กระสอบแล้วก็เฮ็ดให้มันปุยแล้วก็ไปล่อนะครับ ล่อแล้วก็ไปเข็นฝ้ายนะครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> นี่นะครับ ของเก่าเนาะ สำหรับ EP นี้ส่ำนี้กันนะครับ สวัสดีครับ